สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมกับพี่สันก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศใช่ไหมพี่สัน
และการบินแห่งชาติ
อ่าชื่อเต็มๆพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ วันนี้เรามานอกสถานที่กันนะพี่สัน
ใช่เรามาคุยกันดูเครื่องบินกัน แล้วก็ได้บรรยากาศของทหารอากาศ
อันนี้คือตอนอยู่ในกองทัพนี่ทั้งชุดแบบนี้เลยไหมฮะ
อันนี้คือชุดปฏิบัติงาน เวลาบินเครื่อง Gripen ก็ใส่ชุดนี้
อ๋อครับรองเท้าด้วยเลยปะ
รองเท้าด้วย
<laughs> ก็คือทั้งชุดเลยนะครับตั้งแต่สมัยสมัยอยู่ในกองทัพเนอะอันนี้คือวันนี้มาเต็มคือย้อนบรรยากาศเก่าๆนะพี่สันแต่งตัว
ใช่แล้ว ใช่ เห็นเครื่องบินก็คิดถึง
มา อ่าแล้วก็มาคุยกันที่นี่ด้วย
ใช่
จริงๆ ตอนนี้มีหลายประเด็นเลยในการที่จะมาพูดคุยกันนะโดยเฉพาะเรื่องเครื่องบิน Gripen นะครับที่เรากำลังจะได้มาอ่า
ใช่ ที่เราเซ็นสัญญาแล้ว
ใช่ก็ยังไงดีเราคุยกันตรงนี้อาจจะ
เนอะ
<laughs> โล่งโจ้งไป
เข้าไปข้างในเป็นคุยกันได้ละเอียดกว่านี้ดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวตามพี่สันไปดีกว่านะครับพี่สันตอนนี้เราอยู่ด้านในกันแล้วนะครับ
นี่คือเครื่อง Gripen
Gripen ของจริง
A ที่รัฐบาลสวีเดนมอบให้กองทัพอากาศไทยเอาไว้ตั้งโชว์ที่พิพิธภัณฑ์
อ๋อ คือ
ซึ่งแบบถือว่าเขาใจดีมากๆนะ นี่มันเครื่องเครื่องบินจริงๆเลยนะ
ครับ แต่คือเป็นรุ่นแรกใช่ไหมที่บอกว่า A เนี่ยคือรุ่นเก่า
เป็นรุ่น A เป็นรุ่นที่กองทัพอากาศสวีเดนใช้อยู่แค่ประเทศเดียว
ครับ
ของเรามีรุ่น
อืม
C กับรุ่น
ครับ
D ซึ่งเป็นรุ่นที่สวีเดนทำขายให้ให้
ทั่วโลกเนาะ
ประเทศอื่น
อ่า
แล้วก็เป็นรุ่น อี เอฟ ปัจจุบันนี้
แสดงว่ารุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแรกที่เขาเอามาให้เราตั้งโชว์ก็คือให้ศึกษานั่นแหละ
ใช่เพราะเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยใจดีให้เรา
อยู่ในพิพิธภัณฑ์อ่าซึ่งเป็นของจริงเลย
ใช่ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ จับจับได้ไหมว่าเหล็กๆมันเป็นยังไง
บินได้จริง บินได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์
บินมาแล้วผ่านภารกิจหลายๆอย่างมาแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะพี่
โอเคเราไปดูข้างใน
โอเคครับพี่สันตอนนี้เรามาดูในห้องนักบินกันนะปุ่มหนงปุ่มไหนทำอะไรกัน stick เป็นยังไงพี่สันแนะนำหน่อย
ได้ ได้เห็นเครื่องบินจริงๆที่อยู่ข้างใน
ในภารกิจต่างๆต้องใช้ทำอะไรบ้าง
โอเค เริ่ม เริ่มจาก canopy canopy จะเปิดออกทางด้านซ้ายก็ก็แปลกนะเพราะปกติ canopy เนี่ยส่วนใหญ่เครื่องบินในโลกจะเปิดแล้วพลิกมาด้านขวาแต่ Gripen เองนักบินขึ้นทางด้านทางด้านขวาของเครื่องแล้วเปิดไปทางด้านซ้าย
ด้านขวา อ้าวคือ Gripen ไม่เหมือนไม่เหมือนเครื่องอื่นเจ้าอื่นๆ
ใช่ ลองดูดูในคลิปต่างๆอ่ะนักบินจะขึ้นจากทางด้านทางด้านซ้ายของเครื่องเป็นหลัก
ครับ
แต่เนี้ยตอนที่ไปบินก็ถามเหมือนกันนะว่า <laughs> ทำไมถึงออกแบบให้นักบินเข้าทางนี้เขาบอกว่าเนื่องจากการดีไซน์อุปกรณ์ข้างในแล้วพอมาเปิดทางด้านนี้มันทำให้ทุกอย่างมันมัน simple มากกว่าเขาก็เลยทำอย่างนี้ซึ่งก็ไม่มีผลอยู่แล้วนักบินจะขึ้นทางซ้ายหรือทางขวาก็ก็ได้อยู่แล้วโอเคสิ่งที่เห็นชัดสุดอันนี้ใหญ่ๆอันเนี้ย
ครับผม ครับ
ในเนี้ยมันคือร่มชูชีพนักบิน
อ๋อร่มชูชีพซ่อมอยู่ในนั้นใน
อยู่ตรงนี้เลยร่มชูชีพนักบิน
ในกล่องนั่นน่ะเหรอ
อยู่ในช่องนี้เลยแล้วก็จะต้องทุกทุก
ครับ
interval ก็ต้องออกมาพับใหม่ประกอบใหม่กลับเข้าไปนี่คือร่มอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะอยู่ที่หัวพนักนักบิน
ครับผม
Harness ต่างๆเนี่ย ถูกเชื่อมเข้าไปอยู่ที่ร่มข้างใน
ครับ
เวลา eject ออกมาเนี่ยออกมาทางเก้าอี้ นักบินกับเก้าอี้เนี่ยจะมาด้วยกัน สักพักเก้าอี้จะร่วงออกไป แล้วก็จะเหลือแค่แค่ร่มชูชีพ ที่จะดึงนักบินไว้ ตรงนี้เห็นไหมว่ามีมี suspension เยอะเลย เพราะว่าในเนี้ยมันมีเป็น record ของการบินถูกเก็บอยู่ในนี้ ถ้าเครื่องบินมีแรง G เยอะ อันนี้จะเป็นคนจะเป็นส่วนช่วยไม่ให้มันมีการมันกระแทกเกินไป
ครับ
โอเค สิ่งที่เห็นชัดมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้คือ ejection handle อยู่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นนักบินก็กระตุก จะด้วยมือเดียวด้วยสองมือก็ได้ พอกระตุกเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เห็นเห็นเส้นตรงกลางของ canopy ไหม
ครับผม
เส้นตรงกลางเนี้ยมันคือตัวชาร์จที่ทำให้ canopy นี่ปริออกมา
อ๋อ
คือเนื่องจากว่าตัว
ไว้ eject ใช่ไหม
ตัว ejection seat เนี่ย
ครับ
มันถึงแม้มันจะมีตัวที่กระแทกอยู่ แต่มันก็ไม่พอว่า canopy เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างแข็งแรง ต้องการตัวช่วยให้ปริก่อน มันจะปริออกมา แล้วอันเนี้ยค่อยกระแทกขึ้นไป
ก็คือพี่สามแสดงว่าถึงแม้เราจะเปิดแบบเนี้ยแต่ตอน eject อะมันไม่ใช่ภาพเปิดแบบนี้มันคือการผ่ากลางกระจกออกไปเลย
ไม่ ตอน eject มันต้องการความรวดเร็วแบบเสี้ยววินาที
ครับ ครับ
ดึงปุ๊บเนี่ย เส้นนั้นจะถูกทำลายปริ canopy ก่อน
ครับ
แล้วมันจะมีสิ่งที่รั้งมือกับรั้งขาให้ชิดกับกับลำตัว
ครับ อือฮึ
จากนั้นเก้าอี้ก็จะวิ่งขึ้นตามรางนี้ เห็นรางนี้ไหมมันมันคือดินประจุดินปืนอย่างดีที่ทำให้ canopy วิ่งออกไปตามตามเส้นทางนี้เลย นี่คือดินระเบิดทั้งนั้นเลยนะ ตามรางของของเก้าอี้
โอเค
ซึ่ง ซึ่งประสิทธิภาพของเก้าอี้สามารถที่จะ eject ได้ที่พื้นที่ไม่มีความเร็ว
อืม
เรียก zero zero เป็น ejection seat ที่ที่ทันสมัยที่สุดแล้ว
ครับ
ที่สามารถที่จะ eject ได้ที่ที่ไม่มีความเร็วและไม่มีความสูง
อือฮึ อือฮึมากันที่ภารกิจบ้างดีกว่าพี่สัน
โอเคภารกิจนะ
เราจะใช้ในการปฏิบัติภารกิจบ้างมีส่วนไหนปุ่มไหนคันโยกหรือว่าอะไรตรงไหนบ้างครับ
ก็ ถ้าถ้าลองเข้ามาซูมดูปุ่มทั้งหลายแหล่ที่ที่อยู่ข้างข้างขวาของนักบินทั้งหมด ทางซ้ายของนักบินทั้งหมด รวมถึง landing gear เอ พี ยู อันนั้นน่ะเอาไว้ช่วยตอนอยู่ที่พื้น สตาร์ทเครื่องปรับระบบทั้งหลายแหล่ แต่พอตอนบินปุ๊บ มือนักบิน มือซ้ายจะอยู่ที่ System Hand Control มือขวาจะอยู่ที่ stick ในการควบคุมการใช้อาวุธทั้ง Air to Air และ Air to Ground รวมถึงการบังคับเรดาร์
ครับ
การเลือกอาวุธ การเลือกเลือกขยับ cursor อย่างที่บอกว่าอันนั้นเนี่ยมันมีอยู่ สิบสาม ปุ่ม และมากกว่า ยี่สิบหก ฟังก์ชัน
ครับ
ไม่นับว่าปุ่มที่เรากดอยู่เนี่ย เราสามารถขยับ cursor ไปได้ด้วยพร้อมกับกดปุ่มไปได้ด้วย
อือฮึ ครับผม
ใช้ทุกนิ้วจริงๆ ใช้ทุกนิ้ว บางนิ้วใช้หลายฟังก์ชันด้วย ส่วน stick ก็ก็จะมีปุ่มที่อนุญาตให้ใช้อาวุธ ถ้าอยากใช้อาวุธก็ต้องดันอันนี้ขึ้น แต่ว่าอันนี้ถูก โอเค อันนี้อันนี้คือล็อกไว้ ถ้าจะใช้อาวุธก็คือดันขึ้น นี่คือพร้อมใช้อาวุธเลย
อ๋อ
ไม่มีปุ่มอื่นให้กดเลย
โอเค
มีแค่นี้เลย อยู่ที่มืออยู่ที่นิ้วโป้งของนักบินเลย
แสดง
ว่าถ้าอยากใช้อาวุธปุ๊บดันขึ้น อันนี้อาวุธพร้อมใช้ทุกอัน ถ้าอยาก save อาวุธกลับลงมา อันนี้คือ save การใช้อาวุธ
มันก็คือเหมือนเป็นปุ่มเปิดปิดว่าเป็นโหมดใช้อาวุธหรือกับยังไม่ใช้อาวุธเนาะ safety อ่า
มันคือมันคือ arm กับ dis มันคือ arm กับ disarm เลย
ครับอืม
ส่วนที่บอกว่ามันเปลี่ยนโหมด swing low คือ air to air air to ground เปลี่ยนโหมดด้วยด้วยปุ่มนี้เลย ถ้าดันขึ้นเป็น air to air ถ้าดึงลงเป็น air to ground การใช้อาวุธมันจะมีมันจะเหมือนไกปืนอยู่ที่นิ้วขวา
ครับ
ถ้าอันเนี้ยยังไม่ถูกดันขึ้นจะใช้ไกปืนนี้ไม่ได้ ถ้าดันขึ้นปุ๊บไกปืนเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหมมันสามารถกดลงไปได้
ครับ
แต่ถ้าปิดลงมาเนี่ยไกปืนกดไม่ลง นี่คือการ safety ที่ทุกอย่างอยู่ที่มือหมดเลย
อืม
อันนี้ยังนับว่าถ้าถ้าซูมเข้าไปเนี่ย อันเนี้ยขยับไปขยับมาได้นะ นี่คือเอ่อ throttle throttle และยังมี cursor นี่คือขยับได้นี่คือขยับ cursor ไปได้ทุกสามจอเลยนะ จอซ้ายจอกลางจอขวาและ H U D ขยับ cursor และนิ้วยังต้องกดปุ่มอีกเยอะมาก อีกอันที่เห็นนี่คือ H U D Head Up Display Head Up Display คือ primary uh, flight display นักบินมองที่ H U D อย่างเดียว ไม่ต้องมองไม่ต้องมองที่หน้าจออื่นเลย ตรงใสๆเนี่ยมันจะมีภาพสีเขียว project ขึ้นมาจากข้างล่าง ขึ้นมาที่จอ
อ๋อมันฉายขึ้นไป
สะท้อนด้วยมุมเข้ามาที่ตานักบิน
ครับ
นักบินจะรู้ความเร็วความสูงรู้ G รู้อาวุธที่เลือก รู้เป้าที่ล็อก
ก็จะเป็นตัวหนังสือเป็นตัวเลขอยู่บนนั้นที่โชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับ
มันจะเป็นสัญลักษณ์ใช่
ใช่อ๋อ
ฝั่งหนึ่งเป็นความเร็ว ฝั่งหนึ่งเป็นความสูง ตรงกลางคือสัญลักษณ์ของการใช้อาวุธ
อือฮึ
อาวุธที่เลือก G ที่ใช้ แอล เอ ที่มีอยู่ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันเนี้ย ring อันเนี้ย นักบินเวลาอยู่ที่พื้น ถ้าดึงอันเนี้ย canopy ก็จะ crack
อืมครับก็คือพร้อม eject เนาะ
ใช่พร้อมที่เจ็บคือคือถ้าไม่อยากให้เก้าอี้ออก อาจจะอยากให้แค่ อยากให้อันนี้ crack ก็ก็ดึงอันนี้มา
ครับ
canopy ก็จะ crack เลย แล้วแล้วมากกว่านั้นนี่คือ nice to know มากๆ
ครับผม
เครื่องนี้มันคือเครื่อง Gripen เอ บี ไม่ใช่ ซี ดี นะ
เอาเป็นบล็อกเป็นบล็อกแรกเลยแบบนั้น
มันคือบล็อกแรกบล็อกแรกของเขาคือ เนื่องจาก Gripen เนี่ย เราซื้อ ซี ดี มามันคือ มันคือเวอร์ชันที่สวีเดนทำขายให้กับประเทศอื่นในโลก
ครับ
เมื่อก่อนสวีเดนใช้ Gripen เอ บี
อือฮึ
ซึ่งซึ่ง dimension ใกล้เคียงกันมากสิ่งที่ต่างกันแค่แค่มี air to air refueling แล้วก็ทุกอย่างถ้าซูมเข้าไปเนี่ย เป็นภาษาสวีเดนหมดเลย ปุ่มต่างๆ เป็นภาษาสวีเดนหมดเลย
อืม
รวมถึง Warning Caution ที่เป็นเสียงพูดเข้าหาหูนักบินเนี่ย เป็นภาษาสวีเดน
โอ้
ทั้งหมด
ตอนตอนพี่ขับฝึกนี้เครื่องนี้ไหมตอนอยู่สวีเดนเป็นซีดีแล้ว
ไม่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  เป็นเป็นสมัยพี่เป็นเครื่อง C กับ D ที่เป็นที่เป็นภาษาอังกฤษแล้ว
อ่า ครับ
เครื่องนี้ ยังใช้ความเร็วเป็น meter per second
อือฮึ
ความสูงเป็นเมตรอยู่เลย
อืม
แต่พอ ในโลกมันมันใช้เป็นเป็นน็อตเป็น feet รุ่นใหม่ที่ออกขายให้ทั้งโลกก็เป็นรุ่นรุ่น
ครับ
ซี ดี ก็ถ้าใครมาพิพิธภัณฑ์ เครื่องนี้คือเครื่อง A นะครับ
เออโอเค
ไม่ใช่เครื่อง C
ลองเข้าไปนั่งโชว์ไหมพี่สัน
ไม่เอาอะ เดี๋ยวคิดถึงเกิน
<laughs> โอ้ย
<laughs> อันนี้ที่เห็นอยู่ มันคือ เวลานักบินเข้าไปนั่งเนี่ย จะต้องเสียบท่อ G สูตร เข้ากับอุปกรณ์ตัวนี้ รวมถึงสองช่องนี่คือช่องเสียบไมโครโฟน
ครับ
ที่เข้าไปที่หูนักบิน รวมถึง เป็น headset แล้วก็ไมค์ที่เหตุผลที่ใช้สองอัน ก็เพื่อความ
ครับผม
redundancy
อืม
อันใดอันหนึ่งเสียก็มีอีกอันหนึ่งใช้ได้
อ่าฮะเข้าไปนั่งนี่มันแน่นไหมพี่สันคือค่อนข้างแบบพอดีตัวมากเลยนะ
มันพอดีตัวมาก มันพอดีตัวมาก อย่างที่บอกว่าว่าว่ามันมันต้องคัดสรีระคนเหมือนกัน
อ่าฮะ
ว่าสะโพกใหญ่เกินไป ก็นั่งแล้วติดติดขอบซ้ายขวา
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะเอื้อมมา operate ปุ่มบางปุ่มที่อยู่ข้างหลังได้
ครับ
แน่ๆ ถ้าตัวสูงเกินไป ก็อาจจะนั่งแล้วอึดอัด ตัวเตี้ยเกินไป อาจจะเหยียบ rudder ไม่ถึง
อือฮึ
นิ้วสั้นเกินไปไม่สามารถ operate ปุ่มได้
อือฮึอย่างนี้ตอนถ้าพี่สันนั่งจริงเนี่ยแน่นไหม
พอดี
ตอนพี่
พี่หุ่นมาตรฐานสวีเดน
<laughs> ทำไม ไม่ใช่มาตรฐานชายไทยมาตรฐานสวีเดนนะฮะ
แน่นมาก นี่คือสัญลักษณ์ กองทัพอากาศสวีเดน Three Crown มงกุฎสามดวง
ครับ โอเคพี่สันเมื่อกี้ดูด้านในกันเสร็จแล้วซับซ้อนมากมาดูภายนอกกันนะฮะตรงนี้ติดอาวุธตรงไหนอะไรยังไงในการทำภารกิจบ้างครับอันนี้อะไรในลูกก็เริ่มเลยเนี่ย
ใช่ โอเค อ่าฮะ ได้ คือคือเราเห็นว่า
ครับ
ที่ปีกจะมี pylon
ครับ
สำหรับติดอาวุธ
อ๋ออาวุธอยู่ใต้นี่เหรอ
ใต้ปีกมีอยู่สอง pylon ซ้ายอีก อันนี้ขวาแล้วก็ซ้าย เห็นไหมแล้วที่ปลายปีก ปลายปีกจะติดอาวุธอากาศสู่อากาศ เท่านั้นระเบิดจะอยู่แค่อยู่ที่ pylon ที่ pylon เนี่ย
ครับ
มันจะมี ถ้าระเบิดถูกติดอยู่ จะเห็นระเบิดไหมว่ามันจะมีตัวห้อยระเบิดอยู่ที่สองจุด
อ๋อข้างบนตรงนี้ใช่ไหมสองอัน
สองจุดนั้นคือระเบิดจะถูกจะถูกยึดอยู่
อ่า ครับล็อกอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็ จะถูกล็อกอยู่
ตามเนี้ยตามร่องเนี่ย
แล้วก็จะมีตัวถีบระเบิดพอระเบิดถูกปลดจากล็อกเนี่ยก็จะถูกถีบลงมา
ครับ
หัวจะถูกถีบก่อน แล้วหางจะถูกถีบตาม เพื่อที่ว่าหัวระเบิดมันจะได้
อ๋อหัวจะชี้ลงลงมาแบบนี้อ่าฮะ
จะได้ลง ใช่เรื่องที่บอกว่า ระเบิด Mark Series แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นี่คือ แปดสิบสี่ เป็นระเบิดที่ใหญ่ที่สุดของ Mark Series
ออกมากว่าซีรีส์ครับ
สองพัน ปอนด์ ระเบิดลูกนี้เกือบ หนึ่งพัน กิโลกรัม หนักมากๆ มีดินปืนอยู่ครึ่งหนึ่ง dummy คือเป็นระเบิดที่ไม่มีดินปืนอยู่ข้างใน
คือไม่ระเบิดแล้วใช่ไหมตอนนี้พวกนี้
ไม่เบิดระเบิดจะถูกห้อยอยู่กับที่สอง สองจุดนี้
ครับ
อยู่กับที่ pylon ระเบิดจะถูกห้อยอยู่ ก็จะถูกประกอบหัวกับประกอบหาง อันนี้คือนี่คือแบบ basic เลยที่ที่ไม่ได้มีชุด kit พิเศษ ไม่ได้มีเลเซอร์ แล้วก็ไม่ได้มีอ่าเป็น จี พี เอส JDAM
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูดูลูกอื่นกันว่า หัวของลูกอื่นจะไม่ใช่ไม่จะไม่ใช่แบบนี้ หัวเนี้ยเป็นหัวที่ค่อนข้างแข็ง เอาไว้เจาะทะลุทะลวงให้เข้าไปในพื้นดิน แล้วค่อยถูกจุดระเบิดให้ทำลาย หัวที่แหลมๆแข็งๆเนี่ยเพื่อจะให้ทะลวงลึกเข้าไป
พี่สันครับแล้วจรวดกับระเบิดเนี่ยติดอยู่ที่เดียวกันไหมหรือว่า
ใช่
อ๋อนี่คือแสดงว่าติดทั้งจรวดหรือระเบิดก็ได้
อันนี้สามารถที่ติดติดจรวดหรือระเบิดก็ได้ ถ้าถ้าอ่านดู ถ้าอ่านดูเนี่ย เราจะต้องเป็นคนบอก pylon นี้ ว่าสิ่งที่ติดเนี่ย คือเป็นถังน้ำมันสำรองหรือเปล่า หรือเป็น อาร์ บี สิบห้า เป็นขีปนาวุธ Sea Skimming หรือเปล่า เราจะต้องบอก pylon นี้ก่อน เพื่อ pylon เนี่ยจะได้ส่งสัญญาณไปที่ที่ห้องนักบิน รู้ว่า
ครับ
สิ่งนี้
คืออะไร
ติดอะไรอยู่
อ่า
ทั้ง pylon นี้และ pylon นี้รวมถึงซ้ายและขวาด้วยนะ
ครับ
เนี่ยดูสิว่าว่าอันเนี้ยเราจะต้องเป็นคนคนบอกหมดเลยนะ ว่าจะเป็นอาวุธรูปแบบไหน เราจะเป็นคนบอกก่อน อันนี้ก็เป็นเขียนบอกเหมือนกันว่าว่าว่า pylon เนี้ยถูกติดอะไรอยู่ ส่วนอันเนี้ยติด air to air missile เท่านั้น ไม่สามารถติดระเบิดได้เพราะมันจะหนักเกินไป
อ่า โอเคก็คือตามปลายปีกเนี่ยจะได้แค่จรวดแค่
ใช่ มันเป็น launcher launcher rail เวลายิงมันจะวิ่งออกไปอย่างนี้
เป็นรางเนี่ยรางบก
วิ่งออกวิ่งออกไปตามราง วิ่งไปตามรางเลย แล้วก็ข้อข้อพิเศษของเครื่อง Gripen
ครับ
ที่มากกว่าเครื่องอื่นคือ ถ้าถ้าดูที่ล้อหน้า
อ่ะล้อครับ
ล้อหน้าเนี่ย เห็นว่าล้อเล็กๆ แล้วก็มีสองล้อด้วย
อ่าฮะ
เป็นเครื่องบินรบที่มีเบรกที่ล้อหน้า
เบรกล้อหน้า
ใช่ เครื่องบินรบลำอื่น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ ห้า ล้อหน้าเป็นแค่ steering
ก็คือมีเบรกในตัว
ไม่มีเบรก แต่ของของเครื่องนี้
อือฮึ
มีเบรกที่ล้อหน้าด้วยเพราะว่าสวีเดนหิมะตก
อ่าโอเค
รันเวย์เป็นหิมะเพราะฉะนั้นต้องการต้องการเบรกที่มีประสิทธิภาพมากๆ
สั้นด้วยอืม โอเคเหมือนที่บอกว่าลงจอดในระยะสั้นๆได้ก็คือเป็นเป็นเป็นเหตุเลย
ใช่ที่ลงจอดเนี่ยจะเห็นว่าดู landing gear ของของ Gripen landing strut เนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างใหญ่และแข็งแรง เพราะมันต้องรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างเยอะ
แล้วตรงนี้มีเปิดไว้ทำไมพี่สันอันเนี้ยตรงเนี้ย
อ่ะเวลา อยู่ที่พื้น landing gear ที่เก็บอยู่จะปล่อยออกมา และนี่คือ landing gear door ก็จะเปิด
อ๋อตรงนี้เปิดออกมาครับ
ใช่แต่ตอนบินเนี่ย landing gear จะถูกเก็บ และอันเนี้ยจะพับเข้ามาทำให้ลำตัวเครื่องไม่มีแรงต้านอากาศ
อืมโอเค
เมื่อไหร่ที่กางเกียร์เนี่ยแรงต้านอากาศเยอะเยอะมากๆ
แต่คืออาวุธอะไรก็จะไม่อยู่ในนี้ก็คือจะติดอยู่ตามปีกด้านนอกที่เราเห็นกันเก็บ
ไม่มี ใช่อันนี้คือ
พับล้อ
landing gear wheel well เท่านั้นอาวุธถูกติดข้างนอกทั้งหมด
อ่า
เพราะว่าไม่ใช่เครื่อง stealth
อ่า
อันนี้คือ Mark แปดสิบสี่ ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเราไปดู Mark แปดสิบสอง Mark แปดสิบเอ็ด ที่ขนาดเล็กเล็กลงมา ถ้าถ้าเห็นเห็นไหมว่าตัวยึดระเบิดที่ห้อยสองจุด
ครับครับ
อยู่ในตำแหน่งเดียวกันหมดเลย
อืมอือฮึ
เพราะว่ามันคือ general purpose ว่า
จะต้องมาล็อกได้เป็นมาตรฐาน
ว่าจุดอันเนี้ยไม่ว่าจะแบกระเบิดไหนก็ก็อยู่ที่ที่ลักเดียวกัน
ครับ
ลูกเล็กลูกใหญ่ เห็นไหม
คนละไซส์กันละสองลูกนี้
ถ้าใช่ถ้าลูกเล็กคือเล็กที่สุดของ
ภายใน
Mark Series Mark แปดสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ที่เราใช้กันเป็นประจำ
ครับ
ด้วยขนาดและแรงระเบิดทำลายก็ประมาณ ห้าร้อย ปอนด์ซึ่งเราจะเห็นว่าเห็นหัวไหม อันนี้หัวมันมีอะไรโหว่ๆอยู่ แต่พอทางด้านซ้าย อันนี้เขาเรียกว่า nose fuse nose fuse คืออันนี้คือ เอ็ม เก้าศูนย์สี่ nose fuse ถ้าที่ตูดก็เป็น เอ็ม เก้าศูนย์ห้า อันนี้จะเป็นตัวที่บอกเครื่องบินว่า เวลาอยู่กับปีกเครื่องบินห้ามระเบิดนะ เพราะเห็นลวดห้ามอยู่ไหมลวดห้ามเนี่ย
อ่าครับ
มันจะอยู่มันจะล็อกไม่ให้ไม่ให้ guide vane หมุนตามแรงอากาศ เมื่อไหร่ที่ระเบิดถูกปลดแบบต้องการให้มันทำลาย
ครับ
ที่ปีกเครื่องบินจะมีตัวหนีบหนีบลวดไว้
อือฮึ
ลวดจะถูกยึดอยู่กับเครื่องบิน
ครับ
ระเบิดจะถูกหลุดออกมา
อืม
แล้วก็ลวดที่ที่อยู่ตรงนี้
ปลด
ก็จะหลุดออกมาจากจากตัวห้าม
อืมครับ
ระเบิดที่ร่วงลงมา guide vane ก็จะหมุน หมุนถึงรอบที่กำหนด ระเบิดก็พร้อมที่จะทำงาน กระแทกแล้วระเบิด หรือกระแทกแล้วรอ delay อีกกี่วินาทีก็แล้วแต่เราค่อยระเบิด นี่นี่คือ nose fuse
กลไกเนาะครับ
สิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือ นี่คือ Mark แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง Mark แปดสิบสาม
ครับ อ่า
เรายังไม่เห็นพันปอนด์ก็ก็ใหญ่กว่านี้เท่าตัวเราเห็นตัวใหญ่สุด Mark แปดสิบสี่
แต่เราเห็นแต่เราเห็นตัวใหญ่สุดละ แปดสิบสี่ แต่ว่าไอ้คลาสสิกที่พี่บอกว่าใช้กันบ่อยๆแล้วก็มาตรฐานเป็นแปดสิบสองก็คือไซส์นี้เลยแหละ
Mark แปดสิบสองคือคือใช่ นี่คือไซส์นี้เลย เท่านี้รูปร่างนี้เลยจริงๆ มีลวดห้าม มี nose fuse จริงจังที่ใช้กันปกติเลย นี่คือเครื่อง เอส สิบหก เห็นหาง
รูปดาว
ที่เป็นรูปดาวสองดวง
แล้วก็ธงชาติไทยนะ
ซึ่ง Gripen ใหม่ที่จะมาประจำการ ก็จะมีดาวสองดวงนี้อยู่ที่หาง เพื่อมาแทนฝูง หนึ่งศูนย์สอง
อืม
ที่นครราชสีมา
อืมโอเคตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนนี้ <laughs> คือมีพ่อแม่พี่น้องนะเข้ามามานั่ง
ใช่ คนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยที่พิพิธภัณฑ์
อ่า ก็ คือก็คือที่นี่ก็เปิดโอกาสให้กับครอบครัวหรือว่าใครที่สน่ใจนะเข้ามาชมเครื่องบินแล้วก็เนี่ยมีบรรยากาศดีๆแบบนี้เห็นหลายคนเลย
ใช เนอะ อีกอย่างคือมันเป็นเครื่องบินจริง ๆ ด้วยไงที่แบบมันคือของจริงที่ที่เขาให้คนเข้าไปได้สัมผัสจริงๆถือว่าใจดีมาก
อืม อืม โอเค กลับมาเรื่องสัญลักษณ์นิดนึงครับพี่สันคืออันนี้คือที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือเป็นรูปฉลามอันนี้คือเขามา
อือฮึ โอเค
paint ทีหลังว่า
ใช่นี่มาเพียงที่หลัง
อ่า paint ทีหลังว่าแบบว่าอ่าสื่อถึง กองบินของไทยอันนี้คือ
ใช่นี่นี่คือเขาตั้งใจมากนะเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วข้างหลังศูนย์ศูนย์เนี่ยมันต้องเป็นเลือกเลขจำนวนเครื่องบิน
ครับ
แต่นี่คือศูนย์ศูนย์แปลว่า
ไม่ใช่ไม่นับ
แต่ว่าเป็นพิเศษมากๆ
อืมอืม
ไม่ใช่เครื่องบินที่อยู่ในประจำการฝูงแล้วก็มีปลาฉลามแปลว่าอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกองบินเจ็ด
อืม โอเค
ก็อันดามัน
อืม
ฉลามร้ายแห่งอันดามัน
อ่าฮะซึ่งจริงๆกองบินอ่าเครื่องบินที่กำลังมาใหม่ Gripen อี เอฟ บล็อกใหม่ที่กำลังจะมาก็คือจะมาแทนเครื่องบิน
อือฮึ เพราะว่า เอฟสิบหกที่มีอยู่
ทางด้านนู้น
มันมีอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดปี
ครับ
มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนละ
อ่ะ
ซึ่งซึ่งที่กองบินนั้นมันคือกองบินหนึ่งศูนย์กองบินหนึ่ง
อือฮึ
ฝูงหนึ่งศูนย์สอง
ครับ
ที่มีที่ตอนนี้ยังไม่มีเครื่อง
อืม
ฝูงหนึ่งศูนย์สองก็ถ้า Gripen จะไปอยู่ฝูงหนึ่งศูนย์สองที่กองบินหนึ่ง
ครับ
หางหางก็ต้องเป็นหางของของฝูงนั้น
อือฮึ
ซึ่งเตรียมไว้แล้วว่าหางเนี่ยจะเป็นจะเป็นรูปดาวแบบนั้น
อ่าครับ
อาจจะเป็นรูปดาวสองดวง แต่อาจจะถูกออกแบบให้ให้มีความทันสมัย
ทันสมัยเพราะเป็นเครื่องใหม่
มากๆหน่อยแต่ยังไงก็ต้องมีดาวสองดวงแน่ๆ
ก็คือยังไงซะหางนี่เป็นบล็อกใหม่ที่จะมาเนี่ยเป็น
เป็นดาวสองดวง
หางดาวหางดาวแน่นอนมีดาวแน่นอน
และตรงหัวก็จะมี เสือ
อืม
เสือเหมือนอันนี้แต่แต่อันเนี้ยเป็นเสือที่ดูน่ารัก
อืม ครับ
เพราะว่าวาดมานานมาแล้ว
<laughs>
ถ้าวาดใหม่เสือน่าจะมีความดุกว่านี้
ต้องมาลองดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามอ่ะ
ใช่หน้าตาจะจะไม่จะจะจะไม่น่ารักแบบนี้จะจะดุกว่านี้
แล้ว The Oldest Tiger มันคืออะไร
Oldest Tiger คือ ตอนที่ อเมริกาให้ เอฟ ห้า ไทยมา ในช่วงนั้นเนี่ย มัน มีสงครามเวียดนามด้วย แล้วไทยก็ซื้อเครื่องด้วย เขาก็ให้เครื่องมา โดยที่ เขาไม่ได้เช็คก่อน ว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องที่อยู่ในสายการผลิตลำแรกของโลก แล้วมันหลุดมาอยู่ที่ประเทศไทย
อ๋อ อ๋อนี่คือความบังเอิญ
ความบังเอิญที่เขาไม่ได้เช็คก่อน เพราะตอนนั้นมีความนัวเรื่องการรบเยอะมาก
เพราะว่ามันลบจริงเนาะ
แล้วไทยก็ได้ลำนี้มา สุดท้าย เขาไปเช็ค กับสายการผลิต
ครับ
แล้วเขาได้รู้ว่า เอ้า เครื่องแรกที่ผลิตมามาอยู่ที่ประเทศไทย
F เอฟห้า
แล้วจะมาขอคืน แต่เราก็ไม่ให้คืนหรอกนะ ให้มาแล้วนี่
<laughs> คนที่เขียนข้างหลังว่า
ใช่
เอฟ ห้า บี ใช่ไหมครับ เครื่องแรกของโลก
ใช่ของโลกอยู่ในสายการผลิตเครื่องแรกของโลกเลย
อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เลย
อยู่ตรงนี้ ยิ่งย้อนกลับไปอีกนิดนึง แสดงว่าฝูงบินใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ย Gripen อี เอฟ เนี่ยจะชื่อฝูงว่าอะไรนะครับ
อ่า Stars Star
ครับ
ก็คือของที่ที่กองบินหนึ่ง
อือฮึ
จะมีฝูง Checker คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
Stars คือ หนึ่งศูนย์สอง
อือฮึ
Lightning คือ หนึ่งศูนย์สาม
ครับ
ชื่อฝูงประวัติศาสตร์ฝูงก็ยังคงอยู่แค่เปลี่ยนเครื่อง
อือฮึ อือฮึ
ชื่อประวัติศาสตร์รวมถึงคอสายก็ยังคงเดิม
เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องที่จะเป็น เอฟ สิบหก
ใช่
มาเป็น Gripen ที่เป็นล็อตใหม่ที่กำลังเข้ามา
ใช่
แล้วพี่สันที่ติดอยู่ที่แขนพี่นี่คือชื่อฝูงหรือว่ามีความสำคัญยังไงบ้างไหมฮะ
ทุกทุกโครงการ
พีซสุวรรณภูมิ
ทุกโครงการซื้อเครื่องบิน
ครับ
จะตั้งชื่อโครงการเพื่อเป็นเกียรติประวัติแล้วก็มีโลโก้ของ เอส สิบหก อาจจะไม่มีใครรู้
อือฮึ
มันคือชื่อพีซนเรศวร
โอ้
ของ Gripen
นะฮะ
เป็นพีซสุวรรณภูมิ
ครับ
นี่คือ Gripen ซี ดี ล็อตแรกที่เราซื้อ
ครับ
แต่พอเป็น Gripen อี เอฟ ล็อตใหม่
ที่กำลังจะมา
เขากองทัพอากาศเพิ่งประกาศตราสัญลักษณ์รวมถึงชื่อเรียบร้อยแล้วคือ
อือฮึ
พีซบูรพา
พีซบุรพา นี่แล้วตอนนี้มีขายบ้างยังเนี่ย <laughs> แบบเนี้ย ใหม่มากๆเลยเนี่ยต้องไปหาซื้อแล้วมั้งเนี่ย
อ่า ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าที่ไหนมีขายแต่ว่าก็คือก็คือพอมันออกมาออกมาเปิดเผยแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นใช่ไหมอือฮะ ครับ
ก็คงมีหลายคนที่อาจจะรีบทำออกมาขายก่อนแต่สุดท้ายแล้วร้านแพทชที่กองทัพอากาศทำก็จะเลือกร้านที่ที่ปักสวยมากๆซึ่งซึ่งจะดูออกระหว่างร้านที่กองทัพอากาศเลือกกับร้านที่ไปทำแอบมาขาย
อืม โอเค ทั่วไป อืม <laughs> อืม
สีสวยแล้วก็ปักคม
เออ
ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าว่าแพทชของจริงของพีซบูรพาที่กองทัพอากาศทำมาเนี่ย
อืม แล้วเดี๋ยวพี่สันก็จะมาเปลี่ยนแล้วก็มาแปะ
ก็คงจะต้องสวยมากๆแน่ๆ
ตรงนี้โชว์
ก็ไม่รู้จะไปขอใคร
<laughs> โอเคครับ
<laughs> เพราะเขาคงทำมาจำนวนจำกัด
โอเคครับพี่สัน นี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้นะ
ใช
จุกๆ ได้มาดูสถานที่จริง
่
พี่สันมาเดินแล้วได้จับคู่มือเครื่องบินอย่างนี้นี่รู้สึกไงบ้างเนี่ย
โอ้คิดถึงเลยคิดถึงแบบตอนอยู่ใน
<laughs>
cockpit ว่าแบบมันต้องกดปุ่มอะไรบ้าง
เออเมื่อกี้บอกให้เข้าไปใน cockpit ไม่ยอมเข้า
ไม่ยอมเขากลัวคิดถึงมากกว่าเดิม
เออรอบหน้ารอบหน้าสงสัยจะต้องนั่งโชว์คนดูแล้วมั้งแต่ก็จริงๆ
นะ
ผู้ชมก็บอกได้นะว่าอยากจะให้เราพาไปดูอะไรอีกเพราะจริงๆนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
part เล็กๆ ของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเนอะจริง
ของ ใช่
ๆมันยังมีอีกหลายโซน
ข้างในยังมีอะไรเยอะแยะเลย
มี simulator ด้วยใช่ไหม
มี simulator
ที่เป็นแบบห้องใหญ่ ๆ เลยที่แบบเผื่อรอบหน้าใครอยากเห็นพี่สันไปนั่งขับ
ใช่
อะไรอย่างนี้ก็
<laughs>
request มาได้เราจะได้รู้ว่าแบบอยากดูแบบไหน เราจะได้พาไปดูก่อน
ใช่
และที่สำคัญเมื่อกี้พาไปดูแล้วว่า Gripen โดย
ก็เป็นของจริง
บล็อก A
เครื่อง A
เก่าแก่นะฮะไปชี้ให้ดูว่าในปุ่มในการปฏิบัติการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเหลือแค่นิดเดียวคือพี่สันลองเข้าไปนั่งกันให้ดูแต่อันนี้ยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวไว้ลองดูกันต่อตอนหน้าก็ได้ครับว่าเป็นยังไงนะ
ครับ โอเค
วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะที่ติดตามเราแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่สันนะครับที่ช่อง Long Shot แล้วก็เรื่องเล่าอดีตนักบินรบด้วยนะครับแล้วยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะว่าอยากดูอะไรแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
อันนี้